สวัสดีค่ะช่องช่องชิชาเชว่านะคะ ชิชายังอยู่โรงเรียน และเรากำลังอยู่ในรถอยู่นะคะ อี พี สอง เรากำลังรอให้ชิชามาอยู่ค่ะ แต่ก่อนที่ชิชาจะมาเราดูวิวก่อนนะ เราดูวิวก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะวิว วิวก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เราก็จะไปดูมาดูไป เดี๋ยวเราอ่ะก็เดี๋ยวเรารถชนค่ะ วันนี้นะคะ เราอ่ะ กำลังดูวิวอยู่ค่ะ ถ้าทุกคนอยากดูอ่ะ เดี๋ยวเราหันดูไหมคะกล้อง นะคะ เราอ่ะจะมาคนนี้นะคะ คนขับรถค่ะ คนขับรถก็ประมาณนี้ค่ะ
กดไม่ได้ค่ะ
คนขับรถจะหน้าตาอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะเราดูวิวดูไปดูมาโอ้ยมีรถสถานีอะไรไม่รู้อะ ให้เดี๋ยวนะมีรถตำรวจด้วยเหรอ
ไม่ใช่รถตำรวจ
อ๋อไม่ใช่รถตำรวจรถใครอะ
รถคนธรรมดาเนี่ย
รถคนธรรมดาเนี่ยนะไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ โอ้ย วันนี้เชว่านะคะเรากำลังขับ ไปรับชิชาอยู่ค่ะ รอชิชิชามาก่อนเราไปรับชิชาแล้วก็กลับไปส่งโรงเรียนใหม่ค่ะ เรากำลังไปรับชิชานะ รอก่อน รับชิชาเดี๋ยวดูก่อน ไฟเขียวอยู่นะ ไฟเขียวอยู่ ไฟเขียวอยู่นะ ไฟเขียวอยู่ มีเสาตึกอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อ ทุกคนคะวิวสวยมากเลยจะบอกให้ แต่ช่วยจะบอกอะไรให้นะคะ ความลับก็คือเชว่าอยู่ที่ ระนองค่ะไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ ก็อยู่ซอยอะไรอะ
อยู่ซอยแพรใหม่
แพใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จุดแพใหม่ค่ะ อยู่ที่ซอยแพใหม่ค่ะ นี่ เราก็จะอยู่ที่ซอยแพใหม่ ประมาณนี้เราก็จะไปรับชิชานะคะ อุ้ยมีร้านปิงซูอุ้ยแต่ปิดแล้วนะ
พ่อเขาเสียไงเขาก็เลยปิดร้าน พ่อของเจ้าของร้านนะคะ
อ๋อข้อ
พ่อเขาเป็นมะเร็งตายแล้ว
สักครู่นะคะ เรากำลัง เอ่อชิชาไม่มาค่ะ ถ้าวันไหนชิชามาเชว่า จะจะโทรมาใหม่นะคะ ต่อ อี พี สามค่ะ บ๊ายบาย